Fortuner คันนี้นะครับพ่นราคา 4,900 ครับ ตรงที่เป็นสนิม ตรงนี้นะครับที่เก็บภาพนิ่งไว้อยู่ ตอนนี้พ่นเสร็จแล้วนะที่เป็นสนิมนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้ว งานออกมาสวยนะครับ สาขาลาดกระบังนะครับแคสโคตติ้งสาขาลาดกระบังครับ ติดต่อคุณมานะนะครับ 081-108-8882 นะครับ งานพ่นออกมาสวยนะครับ เหล็กสีดำพ่นสีดำไปนะครับ satin black ส่วนพื้น พ่น satin clear ครับใสเงาครับผม ตอนนี้พ่นเสร็จแล้วนะครับ เตรียมประกอบล้อนะครับ เป็นสูตรน้ำ 100% นะครับ โพลิเมอร์นาโนครับ ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ ยางต้นไม้ครับ ไม่มีส่วนผสมของทินเนอร์ ปลอดภัยต่อช่วงล่างรถยนต์ ของลูกค้า 100% ครับ ได้รับความนิยมสูงสุดติดชาร์ตอันดับหนึ่งของไทยครับ